วันนี้นะคะเราจะมาช้อปปิ้งแบบไม่เสียตังค์สักบาท จะถามว่าจะเอาผ้าห่มอันไหน
อันนี้
ชีวิตมันร่าเริงมั่งก็ได้ไงแม่ก็เลยเอาอย่างนี้
แล้วจะถามทำไม
ถามทู <laughs> เออว่ะ <laughs> ไม่ใช่ก็ถามดูไงเผื่อพ่อเถียงอีกนิดนึงเอาอันนี้ก็ได้นะ
MickBenzchannel อันนี้คือ MickBenzchannel The อะไรอะ MickBenz And The Babies
เสร็จแล้วไปได้ น้องแค่ตกลงไปกับพื้น อยู่ดีๆอะไรก็ไม่รู้อยากลงไปนอนพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เหรอ
หาหมออยู่ใช่ไหมแล้วพี่ก็กำลังจะตั้งกล้องถ่ายว่าเฮ้ยพี่ปิมเขาเก่งนะหมอฉีดวัคซีนไม่ร้องสักคำเลยอยู่ดีๆไอ้นี่ก็อยากลงไปนอนกับพื้นเอ๊ะ ใช่ปะ
แล้วทำไมเราไม่จับ
ก็คิดว่าจะลงไปได้ ไม่ปกตินางนั่งตักพี่อะนางลงจากตักอะนางยืนไง แต่ไม่รู้อารมณ์ไหนอะก็ลงไป <laughs> ทางแตกนะสงสารน่ะสงสารเนาะ ทำไงอะไม่ได้ตั้งใจอะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็จะเอาพ่อมันลงไปแทนหรอกเมื่อกี้อะไปข้างในกัน ต้องไปใส่น้ำเชื่อมก่อน ทำไมอะลืม พ่อเดินเข้าไปเลยดี ก็เดินเข้าไปเลยเซ่ไอ้อ้วน ยืนอยู่นั่นแหละ
ก็รอเดี๋ยวเดิน
เดินเข้าไปก่อนมันร้อน
เดี๋ยวไปไม่ถูกอีกไป
ไปถูก
ถ้าหยุดบ่นเข้าไปใส่น้ำเชื่อมป่านนี้เสร็จแล้ว จริงๆเสร็จนานแล้ว
ไปถูก
เหนื่อย เหนื่อยกับแม่ <laughs> เหนื่อยกับแม่
วันนี้พี่อยากได้อะไรบ้างพี่มิก
พี่ไม่ได้อยากได้อะไรเลยเพราะว่าพี่เคยมีทุกอย่างแล้วที่บ้าน
แล้วตอนนี้พี่
เมียให้คนอื่นไปหมดแล้วไง ก็เลยต้องมาซื้อใหม่หมดเตรียมสำหรับลูกคนที่3ซึ่งทั้งหมดเราเคยมีหมดแล้ว แต่ให้คนอื่นไปหมดแล้วไง น้ำใจก็เยอะเกินไปบางที
เผลอไม่ได้เลยเนาะคือฉันเดินออกไปก้าวหนึ่งปุ๊บนี่มันนินทาเลยใช่ไหม เปลี่ยนจากซื้อของลูกเป็นของฉันได้ไหม ได้ ไม่ได้มานานมาก โอ้ยคันพุง เดินไปเกาไปกลัวแตก
อะไรนะ
ร้านนี้ใช่ไหม
ร้านนี้ไงลูกใช่เลย
ถึงแล้วร้านมาโมลี่นะคะมาตั้งแต่ท้องปิมเลย วันนี้นะคะเราจะมาช้อปปิ้งแบบไม่เสียตังค์สักบาท
ใครคือเราใครไม่เสียตังค์
ฮะ เรา
และใครเสีย
พ่อมิกเสีย
พ่อมิกเสียปิมก่อนที่จะถามแม่ว่าทุกอย่างที่เราเคยมีให้คนอื่นไปหมดแล้วทำไม
อ้าวเหรอ ก็คิดว่าจะมีสองคนไง ก็ไม่รู้จะมีอีกคนไง ก็ไม่ปรึกษากันก่อนนะ
เดี๋ยวไปธนาคารก่อนเลือกของไปก่อนนะเพราะว่าต้องไปจ่ายค่าบัตรเครดิตให้บัตรโล่งก่อน
นี่อุปกรณ์ตัดต่างๆนี่ต้องใช้นะนี่ อันเนี้ย ที่มันเป็นแบบที่วัดอุณหภูมิอะไรพวกเนี้ยมีหวีมีกรรไกรมีที่ดูดน้ำมูกที่ถูเหงือกอันนี้ต้องใช้ มีทุกอย่างพูดสมควรโดนด่านะ เนี่ยผ้าห่มแล้วก็มีเป็นถุงนอน มีถุงนอนที่แบบว่าสามารถรูดได้รูดซิปได้แล้วก็มีหมอนติดด้วย
นี่ อันนี้สิอันนี้สิ อันนี้ได้ใช้แน่
อันนั้นนะต้องใช้เลย ที่เปลี่ยนเพิด
ทำเป็นมาแจกก็คุยของคุณไปดิมายุ่งอะไรกับผมคุณก็คุยของคุณไป
เกลียด
คุณจะมาอะไร
เบื่อจริงเลย เนี่ยทำอะไรพลาดมันโดนทำอย่างเงี้ย
คุณจะมาอะไรกับผม
อะไร <laughs> ไม่ต้องมาโชว์เหนือเลย เกลียดจริงเลย
นี่เล่าให้ฟังวันก่อนเราเดินออกมาจากห้องนอนใช่ป่ะเราเห็นว่าเม็ดทรายสมุนไพรเอาเข้าไมโครเวฟแล้วมันอุ่นๆแล้วมันรัดที่หลังเพื่อให้มันหายปวดหลังอ่ะของเรานะนางให้แม่นางแล้วพี่เดินออกมาแบบอ้าวให้แม่ทำไม
เอาฟองน้ำอันนี้ด้วยก็ได้นะเนี่ยอันเนี้ยดีมากเลยอันเนี้ยเวลาเราไปถูลูกนะมันเป็นแบบฟองน้ำธรรมชาติ
เอาที่
มันยังไม่จะมันไม่เลิก
รัดหลังมิกให้แม่ไปทำไมเพราะมิกยังใช้อยู่บอกอ้าวไม่รู้เห็นมันรก
นิสัย เกลียดมันนะ วันนี้สู้ไม่ได้ว่าความผิดฉันไง
ให้ทุกอย่างจริงๆทุกอย่างในบ้านคือพร้อมแจกทุกคน
โอ้รองเท้าพี่มิกเหรอเยอะเธอไปเอาสิ เต็มเลยไอ้ที่ใส่กล่องๆไว้อะบางทีไม่ได้ใส่เลย เธอเอาไปขายแล้วเธอก็ไปซื้อคู่ใหม่
ผมมีเรื่องฟ้อง
ว่า
พี่เบนซ์บอกว่าเขาจะเอาของพี่ไปขายแล้วซื้อใหม่ แต่ซื้อใหม่ที่เนี่ยไม่รู้ว่าของเขาหรือของพี่นะ
ของ เอาของอะไรพี่ไปขายอีกอะ
โอ้โหเยอะเลยพี่มีเขาพูดอ่ะ
ไม่ทราบมีใครจะเอารองเท้าอะไรไปขายครับ
ได้ขวดนม ไม่ได้ขาย
แจก
เอาไปให้เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ใช้
ใครรองเท้าใคร
รองเท้าพี่อะ <laughs> เห็นว่างอยู่เฉยๆแล้วมันเกะกะ ก็เลยคิดว่าให้น้องเข้าไปดีกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วก็ให้น้องอ่ะเอาไปขายแล้วจะได้ซื้อเป็นไซส์ตัวเองหรือแบบที่ตัวเองชอบก็เห็นมันวางไว้เฉยๆไงให้เขาไปเถอะเกะกะบ้าน
ครูน้องคอหักแล้วมั้งนะพี่ปิม เฮ้ยน้องนอนหลับอยู่อ่ะ
นั่ง
นั่งเหรอพี่ปิมระวังตกนะ
ดูน้อง
ฮะอะไร กินข้าวโอ้โหไม่ใช่ละพี่ปิม
ทุกอย่างในบ้าน
อันนี้จะอีกสักพักหนึ่งเพราะยังไม่ได้ใช้ยังเด็กน้อยอยู่
ถามบ้างไหมว่าบัตรเครดิตเนี่ยถลอกหรือยัง <laughs> รูดทั้งวัน
ถ้าจะเผากันขนาดนี้เอาปิ๊บมาให้เลยก็ได้ โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยตายแล้วลูก ไม่เคยมีลูกชายดูดิ โอ้ยลูกเอ้ย สีนี้ก็น่ารักนะ หนูชอบเนื้อแบบนี้ค่ะพี่มีสีอะไรใช่
สีกลมได้ไหมคะ อันนี้จะแบบเป็นลาย
ลาลาเบลไปถามพ่อ
อะไร
จะถามว่าจะเอาผ้าห่มอันไหน
ลูกชายเหรอ อันนี้
ชีวิตมันล่าเริงมั่งก็ได้ไงแม่ก็เลยอย่างนี้
แล้วจะถามทำไม
จะถามว่าจะเอาผ้าห่มอันไหนถามทู <laughs> เออว่ะ <laughs> เออจริงว่ะจะถามทำไมแต่นี้ก็น่ารักนะ <laughs> ไม่ใช่ก็ถามดูไงเผื่อพ่อเถียงอีกนิดนึงเอาอันนี้ก็ได้นะ
จืดน้อง
อันไหนจูน้อง
คิดเธอ
ว้าย
มาแล้วจ่ายตังค์ เสร็จแล้ว เอาหมดนี่ จ่ายตังค์ด้วย มีชุดว่ายน้ำด้วยแล้วก็มีอันนี้ด้วยน่ารักอะ
หมด 49,538 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะพี่
40,000เท่าไหร่นะครับ
49,538
49,538 ยังไม่พอครับยังมีของปิมเพิ่ม
อะไรหรอเท่าไหร่นะ ว้าย
51,128
มันของจำเป็นอะพ่อ สู้ๆนะยังมีอีกหลายร้านเลย
นี่แค่ร้านแรก
โอ้ย
เดี๋ยวรอดูต่อไป
ถือไปเลย
ขอบคุณครับ ดีนะมีใบนี้เอ้ยหยิบมาขนาดนี้นี่ควรจะติดต่อเข้ามาเพื่อเป็นสปอนเซอร์ได้ครับ อยากเอาอะไรอีกเหรอลูก
พ่อเข้าร้านนี้กันนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ปกติอะเราอะตั้งแต่ปิมนะเราก็จะใช้ผ้าอ้อมยี่ห้อนี้ด้วยใช้มาตลอดเลยคือยี่ห้อโกลค่ะก็จะเป็นแบบผ้าดูผ้าเขาดิ คือเห็นก็รู้เลยว่ามันนุ่มมันนึกออกปะแล้วเราก็ใช้มาตั้งแต่ ปิมอะ
เอาสีแมนๆหน่อยนะ
เดี๋ยวให้ น้องจัดให้ โอ้ยเป็นผู้หญิงบ้างก็ได้
เป็นลูกชาย
ห่วงจัง ที่ใส่อาหารลูกเหรอน่ารักอะฮะ พูดคนเดียว <laughs> เอาพูดคนเดียวไม่ได้เหรอก็เห็นในละครก็พูดคนเดียวกันฉันก็พูดตามมา
ถึงที่ของไอ้ฟ้าบางแล้ว <laughs> ข้าวนี้ละ คุณป้านั่นแหละ จะเป็นฝ่ายตกกระป๋อง
พ่อดูขวดนมดิ พ่อก็ให้นมลูกได้นะเนี่ยมานี่ดิเฮ้ยแล้วมันบุบอย่างนี้เพื่อให้เอาไปแปะนมพ่อ อ๋อให้เด็กจับ เนี่ย พี่ก็แปะนมไว้แล้วลูกก็ดูดนมพี่ได้เนี่ยเชื่อฉันสิต้องมีคนเอาไปทำอย่างนี้เพราะพ่อก็ต้องอยากให้นมลูกเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะพ่อนี่ต้องเสียตังค์เยอะไม่ต้องห่วง นี่ลูกคนที่3ฉันยังตื่นเต้นกับของอยู่เลยอ่ะบ้าเนาะ happy นะ ไปยังถ้างั้นพี่ฝากคิดเงินแล้วก็เดี๋ยวให้พี่มิกมาจ่าย รู้เรื่องไปเราไปร้านอื่นต่ออ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
จ่ายตังค์
เรียนเชิญจ่ายตังค์ด้านในนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันร้านหน้านะคะพ่อ
ร้านนี้ไม่มาไม่ได้เพราะเรียกว่าร้านนี้นี่เป็นร้านที่ อุปกรณ์เรื่องรถเข็น car seat safe ปลอดภัยและสะดวกกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรามากก็คือร้านนี้เลย Baby Gift เข้าไปดูเลยอันนี้ปริมเกิดแล้วก็ใช้ชีวิตในนี้ยันขวบกว่า
Baby Gift ใช่เขย่าเขย่าแม่จำได้
เลื่อนไปไหนก็ได้ในบ้านเนี่ยตั้งขึ้นปุ๊บ
ก็นั่ง
ให้นั่งกินข้าวก็ได้
ใช่
หรือเวลาเขาง่วงก็ปรับลงมาให้เขานอนแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ใช่ป่ะเสร็จเปิดเครื่อง
นางก็ไก
มันก็จะเขย่าอย่างเงี้ย
วใช่
ไกวอย่างนี้จึง auto นะอันนี้นี่คือเขาไม่ได้เสียปลั๊กเฉยๆแต่
สะดวกกับพี่มากตอนนั้นน่ะ
auto อย่างเงี้ยแล้วมีเพลงกล่อมด้วย
เออเพราะพี่เลี้ยงคนเดียวไง
ปิมโตมาด้วยกับเครื่องนี้เลยดูราคาอุ้ยเซลล์อยู่ด้วยตอนนี้ลดพิเศษ
ใช้จริงไง
ใช้จริง
ใช้จริง
แล้วสะดวกจริงเลยอยากจะบอกต่อทุกพ่อแม่ทุกคนที่กำลังเล็งหารถเข็นว่า
นี่เราชอบที่มันมีที่นี่ด้วย
ขอให้
เนาะที่มันกันของ
ลองคิดลองมาดูนี่ไงแล้วเดี๋ยวพอในรถก็จะมีปางนั่งฝั่งหนึ่งน้องคนเล็กนั่งอีกฝั่งส่วนอันนี้ก็พี่ปิมต้องซื้อรถอะไรวะที่ใส่ได้เยอะขนาดนี้ พอลูกเยอะแล้ว ซื้อรถอะไรใช้วะ
โอ้ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคพ่อจ่ายตังค์ด้วย โอ้ยนั่งรอก่อนจ่ายตังค์ด้วยจะกินข้าวแล้วหิว Thank you ต้องทำหน้าเซ็งเนี่ยของลูกทั้งนั้นเลยไม่มีของฉันสักอันนึงหนูคิดว่าวันนี้เราควรจะพักการซื้อของก่อนเป็นของจำเป็นเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องไปอีกสัก 2-3 ล้านเพราะว่าเนี้ยมันของเบบีใช่ปะเดี๋ยวลูกอีก2คนเขาจะน้อยใจไงเราอาจจะต้องไปแวะร้านของเล่นบ้างอะไรเงี้ย
คิววันไหนอ่ะพ่ออาจจะไม่ว่าง
ไม่เอาบัตรมาก็โอนเงินมาก็แค่นั้นเอง
ร้านที่พาไปในวันนี้เป็นร้านที่ทางเราความเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูก3คนแล้ว
อืม
แล้วเคยได้ลองผิดลองถูกหลายยี่ห้อมาแล้วนี่คัดมาแล้วว่าใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ตามลายแทงวันนี้ก็แล้วกันความคุ้มค่าความคุ้มราคาแล้วก็คุณภาพ
ใช่แล้วต้องบอกว่าหลังจากเพิ่งเปิดมาจากโควิดเนี่ยทุกร้านลดกันแบบ
กระหน่ำ
ขาดใจเพราะฉะนั้นน่ะถ้าช่วงนี้ท้องอยู่หรือว่ากำลังจะมีเบบีหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญช่วง baby shower อะไรอย่างนี้นะคะควรจะต้องรีบซื้อเพราะว่าเขาลดกันแบบบางทีแบบครึ่งราคาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะกับลูกที่เราเนี่ยคนที่3แล้วอ่ะก็ต้องเลือกที่ดีที่สุด
ใช่ มันใช้ได้ยาวๆ
นะยาวๆแบบไม่ต้องให้คนอื่น
อย่าลืมฝากติดตามฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนดิ
อ้าว
อย่าลืมฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe เลยที่สำคัญที่สุดนะครับ MickBenz Channel
กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะลุงเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันนะอีกที่ถ้าไม่ได้ของฉันด่าจริงๆนะ ออกมาแล้วก็ต้องให้มันได้ครบทุกที่เร็วๆมันแค่ยกของจะอะไรนักหนานี่อ้วน
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กิ่งกิ่งด้วยนะคะ กิ่งกิ่ง อย่าลืมซักเสื้อลูกปังก่อนด้วยนะคะ
แซวน้อง